การปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมอาคารในการขออนุญาต หากต้องการก่อสร้าง ดัดแปลง หรือถอน เคลื่อนย้ายอาคาร แม้จะเป็นของตนเอง เราต้องขออนุญาต หรือแจ้งต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นก่อนเสมอ เพื่อป้องกันการเกิดปัญหากับชุมชนใกล้เคียง ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆ ในการขออนุญาต เพื่อปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมอาคารได้อย่างถูกต้อง โดยต้องกรอกแบบฟอร์มคำขออนุญาต และเตรียมเอกสารสำคัญตามที่กฎหมายกำหนด อาทิ แบบแปลน แผนผังบริเวณ สำเนาใบประกอบวิชาชีพของสถาปนิก และวิศวกรผู้ออกแบบ และสำเนาโฉนดที่ดิน เป็นต้น แค่เรายื่นเอกสารเพียงเท่านี้แก่เจ้าพนักงานท้องถิ่น เราก็สามารถสร้างอาคารได้อย่างที่เราต้องการแล้วล่ะครับ หากใครต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี พี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย ประชาชนอุ่นใจ อาคารปลอดภัยได้มาตรฐาน